สวัสดีครับพี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่นี่สระบุรี พบกับผมถาวรพรหมวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ซึ่งทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้อง ก็นำเรื่องที่พวกเราชาวสระบุรีได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเรา มาเล่าสู่เพื่อพี่น้องจะได้ เข้ามามีส่วนร่วมและจะได้ติดตามว่าการร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเรานั้นมีอะไรที่ คืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนมีอะไรที่จะต้องเติมให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น มีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขทั้งนี้ก็เพื่อทำให้สระบุรีของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยพี่น้องชาวสระบุรี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วังสวนกุหลาบท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านรองประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัยก็ได้นำเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรีผู้แทนจากบริษัทโคเลอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน เข้าเฝ้าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าทางจังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ได้ขอพระราชทาน อนุญาตกราบทูลเข้าเฝ้าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์อ่างล้างหน้าพร้อมก๊อกน้ำจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุดเพื่อสนับสนุนกิจการ เพื่อนพึ่งพารวมพลังฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยแบบรอบด้าน ในโครงการบ้านน่าอยู่สำหรับคนพิการ เมื่อ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทั้งผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสระบุรีพลตำรวจตรีชลิตปีชาหารรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีฝ่ายทหารพลตรีนพดลพิศวงท่านปลัดจังหวัดสระบุรีท่านปลัดจังหวัดทวัฒน์สุรบาลหัวหน้าส่วนราชการทางเขต สองนะครับทางสำนักงานการประถม ศึกษาพื้นที่สระบุรีเขตสองท่านผอ.ประหยัดอนุสินหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดท่านนายอำเภอแก่งคอยท่าน นายอำเภอภาสกรบุญยลักษณ์ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอยนายก วันชัยบุญพัฒน์และก็ทีมงานของอำเภอแก่งคอยทีมงานของเทศบาลตำบลทับกวางก็ได้ออกไปพบปะนักเรียนที่โรงเรียนชุมชนนิคมทับกวางสงเคราะห์หนึ่งที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยตามโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธงซึ่งก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักเรียนลูกหลานของพวกเราที่โรงเรียนชุมชนนิคมทับกวางสงเคราะห์หนึ่งตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอย ก็ได้ฝากสองเรื่องเรื่องของยาเสพติดกับฝากเรื่องของการ ทำให้ตนเองมีความสุขด้วยการเป็นคนดีเพื่อที่จะได้ชื่อว่าเป็นลูกที่กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่คิดดีพูดดีทำดีท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีพลตำรวจตรีชลิตปรีชาหาญก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักเรียนพูดคุยกับผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีดร.นิติรัตน์โสดานินเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการสถานศึกษาพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสิ่งที่ผมได้เน้นย้ำก็คือขอให้นักเรียนนั้นได้ ทำในสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คืออย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดส่วนที่สองเมื่อตนเองไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยแจ้งเบาะแสช่วยแจ้งข้อมูลช่วยแจ้งข่าวสารถ้ารู้ว่าใครเสพใครติดก็บอกนะครับจะบอกทางท่านนายอำเภอบอกทางท่านผู้กำกับบอกทางท่านผู้การตำรวจบอกทาง ครูบาอาจารย์บอกพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกทางสมาชิก สภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือบอกทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะนำบุคคลเหล่านั้นที่เป็นผู้เสพผู้ติดซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วยไปบำบัดรักษาแล้วก็คืนคนดีกลับสู่ครอบครัวกลับสู่โรงเรียนกลับสู่ชุมชนกลับสู่สังคม กรณีที่รู้ว่าใครค้าใครขายก็ช่วยแจ้งเราก็จะดำเนินการปราบปรามจับกุมดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเครือข่ายต้องร่วมไม้ร่วมมือกันทุกภาคส่วนว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชน ทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อเป็นพลังของแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ให้ได้ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีของเรานะครับเมื่อวันที่เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมได้เข้าร่วม ในการเปิดโรงงานบริษัทมาคอตโต้จำกัดที่อำเภอหนองแคนะครับซึ่ง บริษัทมาคอตโต้จำกัดได้ขยายธุรกิจจากธุรกิจผลิตลูกบดโลหะสำหรับอุตสาหกรรมซีเมนต์และเหมืองแร่โดยได้สร้างสำนักงานแห่งใหม่ในจังหวัดสระบุรีเพื่อผลิตชิ้นส่วน หม้อบดซีเมนต์แนวตั้งซึ่งใช้เทคนิคการผลิต ขั้นสูงและทันสมัยจากต่างประเทศก็มีท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานในพิธีเปิดโรงงานแห่งใหม่ของบริษัทมาคอตโต้จำกัดที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ผมได้ ไป ร่วมในการแถลงข่าว การจัดงานตักบาตรดอกไม้และเทียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของพวกเราชาวสระบุรีระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี โดยการแถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากจะมีผมไปร่วมแถลงข่าวแล้วก็มีท่านนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาท ท่านนายกขจรศักดิ์นันทปัญญา ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาท ท่านรองชนัทนันทปัญญา ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าว การจัดงานประเพณีดอก การจัดงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษา และถวายเทียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงแรมสวิสโซเทล เลอคองคอร์ด กรุงเทพมหานคร การจัดงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษาและถวายเทียนพรรษาพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เป็นการร่วมกันจัดงานระหว่างจังหวัดสระบุรีร่วมกับทางวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารเทศบาลเมืองพระพุทธบาท องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคธุรกิจ ภาคเอกชน และประชาชน ชาวจังหวัดสระบุรี โดยการกำหนดจัดงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษาและถวายเทียนพระราชทาน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็มีกระบวนแห่อันสวยงามพิธีตักบาตรดอกข้าวพรรษา พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาท แล้วก็มีพิธีที่เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ ก็อยากเรียนเชิญชวนพี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาร่วมในงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษาและถวายเทียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีครับ ความสุขของพวกเราชาวสระบุรีจะเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยมือของพวกเราชาวสระบุรี ทุกคนทุกมือครับ ร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรี ใช้วิถีของพวกเราชาวสระบุรี ด้วยการเอื้ออาทรช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีอะไรก็พูดคุยกัน หันหน้าเข้ามาปรึกษาหารือกัน สระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจ ใช้วิถีพอเพียง ร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเรานะครับ รวมพลัง สร้างความรักความสามัคคีเพื่อเป็นพลังของพวกเราชาวสระบุรี ในการนำสระบุรีไปสู่เมืองน่าอยู่น่าอาศัย เพื่อจะทำให้พี่น้องชาวสระบุรี พี่น้องประชาชนทั่วไปที่อยู่อาศัยที่เข้ามาท่องเที่ยวที่เข้ามาประกอบอาชีพที่เดินทาง เข้ามาจับจ่ายใช้สอยหรือมาใช้ชีวิตในพื้นที่จังหวัดสระบุรีได้มีความสุข เราก็จะได้ มีความสุขเศรษฐกิจของสระบุรีก็จะได้เฟื่องฟูนะครับ คุณภาพชีวิตความสุขของพวกเราชาวสระบุรีก็จะมีมากยิ่งขึ้น ก็ถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายขอกราบอาราธนาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม รายการที่นี่สระบุรี มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งที่แข็งแรง ประสบความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นและตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ